มันตึมมาเฮ้ยโอ้โหมันเล่นยิมนัดอีกเลยอะไรอะไรอะไร โอ้โหนี่เอาละมึงไอ้วาวามึงหนาวแน่ไอ้วาวา เอาอะไรอีกมีอะไรอีกโชว์มาโชว์มากระโดงโชว์มาอีกมีอะไรอีกไอ้ช่วยนี่จ่าพนมไอ้ช่วยมีอะไรอีกไอ้ช่วยนี่นะโยมอะไรเลยวัดเส้าหลินวัดเส้าหลินมีอะไรอีกมีอะไรอีกโชว์มาให้หมดเฮ้ยเฮ้ยไอ้ช่วยเฮ้ย มีอะไรอีกโชว์มา หมดยังหมดหรือยัง อ่าโชว์มากระดงโชว์มาเลย มีอะไรออกมาโชว์ให้หมด แต่จะโชว์ของลับไม่เอานะเว้ย <laughs> เออมันเติมแล้วมาเฮ้ยเติมแล้วเออ เดี๋ยวได้ส่งออกเขตมวยวัดละมึงเฮ้ย มาแล้ววาวา คู่นี้ใครชนะน็อก ยกหนึ่งหลวงพ่อให้ห้าร้อย ไม่เกี่ยวกับค่าตัว ค่าตัวอีกคนละสองร้อยห้าสิบ